กลับมาอยู่กับเกาะแสนสุขกับ Tropico 6 และ MJ กันต่อนะครับ ตอนนี้เงินไม่ใช่ปัญหาแล้วครับ นี่ดู 150,000 แล้วก็ยังได้เรื่อยๆนะ โอเค เลือกตั้งชนะเรียบร้อย สวยงาม วันนี้เราจะเริ่มทำช็อกโกแลตครับ ผมจะทำตรงนี้ข้างบนเนี้ย เป็นแหล่งชุมชนเพิ่มออกมาอีก เพราะว่าท่าเรือตรงเนี้ยมันส่งออกน้อยไปครับ ของมันยังน้อยอยู่ในการส่งออกไง ส่วนมากก็จะเป็นอาวุธอะที่สามารถส่งได้ แล้วก็จิวเวลรี่ครับ เพราะฉะนั้นผมว่าจะเพิ่มช็อกโกแลตไปข้างบนนี้เพิ่มเติมไหม ตรงนี้จะได้ดูแบบไม่โล่ง แล้วก็จะเริ่มเข้าสู่ยุคหน้าครับ เดี๋ยวไปดูยุคก่อนนะ ชึบนี่ครับ Modern Time นั่นเอง แต่การจะทำ Modern Time เราต้องสร้างของพิเศษอย่างใดอย่างหนึ่งก่อนครับ ใน 4 อย่างเนี้ย เราถึงจะปลดล็อกในยุคหน้าได้ไง เข้าสู่ Modern Time เพราะฉะนั้นผมก็จะเริ่มสร้างอันนี้ครับ โดยในการสร้างเราต้องมี Spy Academy ก่อน เพื่อจะไป heat สิ่งสำคัญของโลกมาอ่ะฮะ จัดไป Spy Academy เขาจะเป็นตัวนี้ครับ นี่อยู่ในหมวดการทหารนะ เพราะฉะนั้นเราต้องสร้างไอ้ตัวนี้ก่อนไง เพื่อจะไป heat เดี๋ยวหาที่ลงสวยๆก่อน เอาไว้ข้างบนนะใกล้ๆกันน่าจะสวยเนาะ นี่ไงแถบเนี้ย ได้เรื่องอยู่นะ ได้เรื่องได้ราว ชึบ โอเค แล้วก็เริ่มปลูกโกโก้ครับ เพื่อจะผลิตเป็นช็อกโกแลต ส่งออกเพิ่มเติมก็จะเป็นทางนี้ โกโก้ขอให้ทำได้เหอะนายแถบเนี้ย อยากผลิตต้องนานแล้วไง ก็จะทำหลายรอบแล้วไม่ได้ทำสักทีเนี่ยครับได้อยู่เขียวสวยงามเลย ก็จะอยู่แถบนี้ทั้งหมด สัก2แล้วกัน เอาเอฟเฟกต์เยอะๆครับ ผลที่เราได้มันก็จะเยอะขึ้นไปด้วย 98% อย่างเงี้ย มันจะดีกว่า 85% นะ อ่ะฮะ แล้วก็อีกที่หนึ่ง นี่ไง 91% ครับ เน้นเยอะๆ แล้วก็ต้องมีโรงงานแปรรูปจากโกโก้ให้เป็นช็อกโกแลตครับ ก็จะเป็นตัวนี้ Chocolate Factory นั่นเองอ่ะฮะ จัดไปดิ 3,000 เองนาย ไม่เท่าไหร่ แล้วก็จะมีแหล่งบ้านขึ้นมาตรงนี้นะ เพิ่มเติม ตอนนี้เอาแค่นี้ก่อน ผลิตให้ได้ก่อนไง แล้วก็ไปดูข้างบนครับ ผมเริ่มต่อเรือแล้วนี่ มันจะมีโอต่อเรือเพิ่มตรงนี้ ใช้งานแปรรูปไม้ครับ เพื่อมาต่อเรือ เอานำไปขายได้ มันจะมีในเทรดนะ เดี๋ยวพาไปดู นี่ครับ ราคามันค่อนข้างสูงเลยอะเรือโคตรดี 30,000 เลยนะ นี่ไง อยู่นี่เองครับ เรือเราได้เงินอย่างเยอะ ทำไปเลย 1,800 ครับ จัดไปดิ เต็มพอดี อ่ะฮะ สวยงาม ผมเริ่มทำตรงนี้เพิ่มไง แถบนี้ครับ แล้วอุตสาหกรรม ผมก็ปรับให้คนน้อยลงนะ ให้เหลือคนแค่4คน เพราะว่าผมไม่ใช้พวกเครื่องจักรแล้ว มันก็จะทำงานได้ไวขึ้นครับ ถ้าใช้เครื่องจักรอะ เนี่ยพวกซิก้าอะไรอย่างเงี้ย ใช้งานเกี่ยวกับเครื่องจักรเข้าไป แต่มันจะลดจำนวนคนงานลงครับ2คน แล้วก็เพิ่มการผลิต 20% นะ ซึ่งดีกว่า แต่คนจะตกงานมากขึ้นหรือเปล่า 25 โอเค Citadel โอเค จัดให้ ผมยังต้องการศาสนาอยู่ครับในตอนนี้ เหมือนกับว่าศาสนาผมยังไม่พอใจไง ก็อยากได้ศาสนาเพิ่ม เอาให้มาระดับ2อ่ะ น่าจะสวย Citadel ก็สร้างแถบๆนี้ เพราะเดี๋ยวบ้านแถบนี้มันจะใหญ่โตมากนะ มันเริ่มขยายแล้วครับเมืองนี้ ตรงไหนดีวะเนี่ย นี่ตรงนี้ได้ แต่ถนนมันจะแปลกเนาะ อ่ะฮะ ประมาณนี้ครับ สวยงาม แล้วก็ได้ Citadel ผ่าน2อันนี้ อันนี้ผมยังไม่ได้ trade เลยอะยังไม่ได้เริ่มจัดการเลย เดี๋ยวขอไปดูเกี่ยวกับสภาก่อนนะ ว่ามีอะไรที่ยังไม่ได้สร้าง ตัวนี้ครับยังไม่ได้สร้างเลย เป็นศูนย์อพยพคนเข้าเมืองนั่นเอง ก็จะเป็นอันนี้ครับที่ยังไม่ได้สร้าง Information อ๋อ อันนี้มันจะคำนวณเงินเกี่ยวกับพวกคุก พวกอะไรอย่างเงี้ย asylum อ่ะ มันจะเป็นตัวนี้ครับที่คำนวณเงินให้เราได้นะ เพิ่งรู้นะเนี่ย อันนี้สำคัญสุด เพราะว่าคุกรู้สึกว่าจะเริ่มมีคนแล้วนะ เดี๋ยวไปดูก่อน ว่าคุกมีคนหรือเปล่า ขอสร้างก่อนละกัน ตรงนี้แหละครับ ทางนี้มันจะกระทรวงเยอะหน่อยป่ะ เป็นเขตของรัฐบาลเนี่ยโคตรเท่ แล้วก็ไปดูคุกครับ asylum ก็ยังไม่ได้สร้างนะ คุกมีอยู่2คน แล้วก็คำนวณเรื่องเงินตรงนั้นได้ แล้วก็บ้านข้างล่างผมก็สร้างเพิ่มครับ เพราะว่าผมต้องการที่จะปลูกไอ้ตัวนี้เพิ่มนะ นี่ยาสูบ เอาส่งไปทำซิก้าข้างบน บ้านตอนนี้ก็จะแบบล้นๆหน่อย เพราะว่าไม่มีบ้านอยู่กัน เดี๋ยวสร้างบ้านเพิ่ม อ่ะฮะ ตรงนี้เลย ผู้ไร้บ้านอ่ะ แก้ยากมากในตอนนี้ครับ เพราะว่าระดับบ้านมันเริ่มเยอะแล้ว ระดับทางสังคมอ่ะ เราต้องจัดการบริหารดีๆ ตั้งแต่ช่วงสงครามโลกเลยครับ ถ้ามาตั้งช่วงนี้มันจะไม่ได้แล้วไง ผมสร้างทุกอย่างหมดแล้วใช่ไหมเนี่ย Spy Academy สร้างแล้ว Citadel สร้างแล้ว อ่ะฮะ สวยงาม เราไปรอข้างล่างครับ ผลิตไอ้ช็อกโกแลตเรา ตรงนี้ จัดไป speed ดู research ดิ ผมจะเริ่ม research กับไอ้พวกนี้แล้วอ่ะ พวกโหมด workout อะไรอย่างเงี้ย เกี่ยวกับการทำงานของที่เนี้ย high school ยังไม่ได้ตั้งเลย โอเค จัดให้ research point ไม่มีแล้วไง ต้องรอก่อนครับ ไม่มี income เห็นป่ะ no income ต้องไปที่ห้องสมุดอ่ะ นี่ไงอันนี้เพิ่ม 15 ครับ knowledge generation เพิ่มขึ้น 50% ก็จะเป็นอันนี้ อ่ะฮะ เน้นกับการทำ profit ของค่า research ก่อน เพราะมันไม่พอแล้วตอนนี้ มัน no income ต้องรีบกลับมาดึงให้ค่า knowledge เยอะๆครับ ผมจะไม่ใช้ค่า Swiss Bank ฮะ เก็บเงินใน Swiss Bank ไว้ดีกว่าเนาะ ไปดูก่อน Swiss Bank เป็นไงมั่ง 4,200 ผมอยากให้แบบเอา rate point อะมาแลกเปลี่ยนเข้า Swiss Bank ได้แต่มันไม่ได้ ครับ
A few opportunities came up.
มันน่าจะคนละส่วนกัน
Nothing illegal.
500 นี่น่าสนนะ
Well, nothing that can be proven to break any laws.
unlock blueprint ด้วยอันนี้ โอเคจัดให้ สำหรับนักท่องเที่ยว
Our comrades rejoice in your
เอาเงินมานาย เราไม่เอาค่าคอมมิวนิสต์นะ แล้วก็ไปดูแหล่งท่องเที่ยว นี่ไงได้มาเลยครับปลดล็อกแบบบูพินมาเลย โห มีแต่สีเหลืองๆ ไม่มีแบบสีเขียวๆเลยเหรอ มีข้างล่างนะตรงคุกอะ โคตรกำสร้างตรงนี้ก็ได้ ผมจะได้ทำไอ้นั่นบ้านเพิ่มครับ ทำเป็นบ้านแบบ country เพราะว่าแบบนั้นเขาไม่อยู่กันเห็นป่ะมันเต็มเลยแน่นเลย อ่ะฮะ ตรงนี้แล้วก็สร้างบ้าน country เพิ่ม เขามาทำงานอะไรกันตรงนี้ น่าจะเป็นพวกนี้แหละเนาะ ทำงานกันเต็มเลยอะ แถบเนี้ย โอเค คือในเกาะผมอะ ไม่ได้มีคนศึกษาทุกคนครับ ไม่ใช่ว่าทุกคนมีการศึกษานะ มันต้องใช้เงินในส่วนนั้นด้วย Achievement Unlock ว่ะ ก็เลยยังไม่มีคนที่มีการศึกษาทั้งเกาะไง มันยากครับ ที่จะแบ่งระดับการศึกษาให้เท่าๆกันนะ ทั้งเกาะ ในจำนวนคน 1,000 นี้นะ ตอนนี้คนผม 1,000 แล้ว สวยงาม แค่ 1,000 คนเนาะ ดูเกาะดิ แน่นนะ ไม่มีที่ลงแล้วตอนนี้ โอเค ชึบ ไอ้นั่นเสร็จแล้ว spy แล้วก็สามารถ heat ได้ครับ ผมจะเอาไอ้ตัวนี้เลย น่าจะสวยสุด มีสฟิงค์ด้วย โคตรเท่อะ เอานี้ดีกว่า ผมคิดไว้แล้วไงว่าจะเอาลงทางไหน น่าจะลงประมาณตรงเนี้ย เนี่ย แถบเนี้ย จะสวยงามมากเลยนะ เป็นแบบอู่เข้าเมืองของเราเนี่ย ทางเข้าเมือง โคตรงดงาม ที่เดียวไม่เสร็จอีกเหรอ อ๋อ เกาะนี้คนมันเยอะหน่อย สร้างเยอะ ต้องรอสักพักหนึ่ง แล้วดูถนนดิ ถนนก็สร้างยากจริงๆ มันตรงไม่ได้ไง มันต้องเบี้ยวๆประมาณเนี้ย โอเค นี้ได้อยู่ครับ เริ่มทำช็อกโกแลตเพิ่มนะ ดูคนเริ่มมาปลูกบ้านกันแล้ว ข้างบนนี้ มันจะมีบ้านอีกแบบหนึ่งอะที่น่าสนใจก็คืออันนี้ครับ เป็นแบบชุมชนเลย เกรดก็จะเป็นเหมือน fair quality นะ แล้วก็เฮาโฮอ่ะอยู่ได้พอๆกับไอ้ตัวนี้เลยครับ ตัวหลัก เยอะกว่าด้วย เกรดกำลังดีไง เพราะฉะนั้นเอาตัวนี้สักอันหนึ่ง มันจะเป็นชุมชนเห็นปะ ชุมชนแออัด เขาจะอัดกันแน่นกันอยู่ตรงเนี้ย โคตรแจ่มอะก็สร้างตรงนี้เพิ่ม โอเค สวยงาม นี่ทำช็อกโกแลตก่อน ผมดู trade ก่อนนะ ว่าเป็นยังไงมั่งการ trade ผม ล้ำใกล้แล้วครับล็อตใหญ่ น้ำมันล็อตเล็กๆ ส่งออกไปรอบนึงแล้วไง แล้วก็ซิก้าครับ สินค้าประจำเกาะของเราใกล้แล้ว อาหารกระป๋องอีกหน่อยหนึ่ง แล้วก็เรือ ช็อกโกแลตเริ่มทำแล้วครับ sweet chocolate ไงล่ะ เพิ่มคุณภาพ20ใช้ไฟฟ้าว่ะ เกาะนี้มันยังไม่มีไฟฟ้าเข้าเลยนะเนี่ย โอเค trade ได้แล้วครับ อะไรออกไป อาหารกระป๋องกับซิก้าครับ ส่งออกได้ อาหารกระป๋องก่อนเลย 2,100 พอ แล้วก็ซิก้าอ่ะฮะ800 พอรอบนี้ น่าจะส่งไม่ทันกัน โอ้โหแล้วดูบ้าน บ้านขึ้นเต็มเลย
I knew I could count on you to do the right thing.
สวยงามค่าศาสนามา quest เริ่มผ่านหมดแล้วครับตอนนี้ ผมว่าผมเพิ่มไปนั่นดีกว่า เนี่ยตัวเนี้ย เพราะว่าผมจะได้ส่งออกได้ทันเนี่ยฝั่งเนี้ย มันยังช้าไปครับ อยากให้ส่งออกได้ไวๆอ่ะ ก็เพิ่มตัวนี้ไว้ข้างบนเกาะ เพราะว่าผมจะขยายไปฝั่งนี้เลยครับ เนี่ยทางเนี้ย ผมจะทำเป็นหอยเชลล์อ่ะขายฝั่งนี้ไง เพราะฉะนั้นน่ะ ต้องทันครับ ต้องมีตัวนี้อีกตัวแหละกำลังดีแล้ว น่าจะสวยสุด แล้วคนก็จะได้ไม่ตกงานกันด้วย เขาจะได้ย้ายมาอยู่เกาะนี้กันเยอะๆนะ บ้านน่าจะพอแล้วนะ เหลือข้างบนเนี้ย
Spy cars, spy boats,
ฮะ
spy scooters.
อ๋อไอ้ Spy Academy เนี่ย มันจะเริ่มให้เราส่งของให้กับเขาครับ โอเค เราจะส่งออกอ่ะนาย นายก็ให้เราส่งเข้าไปอยู่เนี่ย อยากได้เงิน ไอ้นี่ โอเค สร้างบ้านเพิ่มไปครับ บ้านมันล้นเกินแล้วเนี่ย ฝั่งเนี้ย ยังสร้างไม่เสร็จเลยตัวเนี้ย ต้องรอสร้างตัวนี้เสร็จก่อนครับ อาจจะแก้ปัญหาเรื่องนี้ได้ แล้วก็ไปดู rate นี่ไงเริ่มแล้ว เริ่มแล้ว เริ่ม heat เริ่ม heat ผมต้องทำตัวนี้ก่อน เราจะได้ผ่านอันนี้ครับ high school เสร็จ โอเค ดู high school ก่อน high school มันจะมีพวกนี้เข้ามาครับ นี่ไง ถ้าเรา research ไปนะ อันนี้เกี่ยวกับทหารเหมือนสอนเกี่ยวกับการทหารเยอะๆ ไม่เอาครับ เพราะว่ามันจะไปเพิ่มค่าการทหารไง แล้วก็อันสุดท้าย ลดการศึกษา 10% ทั้งหมดนะ แต่จะไปเพิ่มในหมวดของศาสนาขึ้น 50% โหมันจะค้ำกันเยอะ ไม่เอาดีกว่า
Reporting in.
เวสำเร็จ
Blockage.
เดี๋ยวดูตัวนี้ก่อน อันนี้ยังไม่ได้ทำเลยเนี่ย ผมต้องทำอ่ะ ถ้าผมอยากได้ลำดับ2ของศาสนาขึ้นมาไง น้ำมันเลยไม่มีช่องส่งออกเลยเนี่ย ผมอุตส่าห์ผลิตน้ำมันได้ มันขายออกไม่ได้เห็นป่ะน้ำมันอะเซ็งเลย ก็เลย ยังไม่เปิดไง
I've had the nightmare again, Presidente.
ไม่เอานาย
No, not the
ลบทิ้งไป ทหารในเกาะเราไม่มีแล้วครับ ตอนนี้จะเป็นตำรวจนะ ที่ดูแลเกาะเราอยู่ จาก part ที่แล้วนั่นแหละที่ผมลบไอ้ตรงนี้ทิ้งไป แล้วก็ทำเป็นไอ้ TV station ตัวนี้ เดี๋ยวไปดู research นะ Citadel เหรอ นี่ไง ต้องเพิ่มตัวนี้ เอาตัวนี้ให้เสร็จจะได้ดึงศาสนาขึ้นมาลำดับ2ให้ได้ครับ เหมือนที่คิดเอาไว้ เป็นไงกันบ้างแล้วพวกนาย นี่ไงบ้านหายไปแล้วเห็นปะแล้วก็ตรงนี้ครับอ่ะฮะ เพิ่มคนงานไป ดีมากเลยนะ เราต้องเพิ่มเลยครับไอตัวเนี้ย คือสร้างปุ๊บเพิ่มเลยน่าจะดีสุด เพราะว่าเขาจะได้ส่งออกรับสินค้าได้ไวไง ไม่งั้นการเงินจะมีปัญหาเหมือน part ที่แล้วช่วงต้น part ผมอะ แต่พอท้ายๆ part ก็สบายแล้ว ผมไปพลาดแค่ตรงไอตัวเนี้ยแหละ ตัวระบบขนส่งเงี้ย ถ้าระบบขนส่งทันปุ๊บก็ไม่มีปัญหาแล้วครับ ช็อกโกแลตเราก็ผลิตได้แล้ว สวยงาม dark chocolate dark chocolate อะจะ consume หรือการบริโภคทรัพยากรจะมากขึ้น 200% จากโกโก้ครับ แล้วก็ไม่ต้องใช้น้ำตาลด้วยในการผลิต แล้วแบบแรกไม่ใช้น้ำตาลใช่ไหมเนี่ย นี่ไง อันนี้ใช้น้ำตาลครับในการผลิตนะ ผมจะทำ dark chocolate เลย น่าจะแจ่ม ไม่ต้องใช้น้ำตาลไง เราจะได้ส่งออกได้ไปไว ก็คือทำโกโก้ตรงนี้ครับ แล้วก็ส่งเข้าเลยง่ายสุด อัปเกรด อัปเกรดมันจะเพิ่มเอฟเฟกต์ครับ มันจะมีเอฟเฟกต์อยู่ ก็คือตัวเนี้ย เพิ่มเอฟเฟกต์ 1% ทุกๆเดือน สูงสุด 20 ลองทำสักอัน อ่ะฮะ heat ผมเป็นไงบ้างเนี่ย ได้แล้วหรือเปล่า ได้แล้วครับ เราก็สร้างไอ้ตัวนี้ได้แล้ว นี่ เทพีเสรีภาพ 15,000 จัดไป เชดอย่างสวยอะ น่าจะใหญ่กว่านี้เนาะมันเล็กๆกว่าเนี่ย เราต้องสร้างในน้ำครับไอ้ตัวเนี้ย เราเป็นพันธมิตรกับฝั่งนี้อยู่แล้วไง สร้างตัวนี้น่าจะเหมาะสุดครับ ตรงนี้น่าจะสวย อ่ะฮะ ก็เริ่มสร้างตัวนี้ แต่เขาก็ไอ้นั่นมา heat มา รอดู เขาจะขึ้นเครื่องบินมาเลยครับ แล้วก็มาวาง นี่ไง นี่ไงมาแล้ว ฮะ เดอ ปนเขามา เฮ้ย อย่าพัง อย่าพัง เรียบร้อยครับ เข้าสู่ช่วง Modern Time ปึ๊บ
Presidente,
เรียบร้อย แล้ว
Cold War is over.
โควาจบไปแล้วตอนนี้
The future is now present, and the present will presently pass
เข้าสู่ยุคสมัยแห่งสติปัญญาแล้ว
into the past.
โอเค มันก็จะมีเพิ่มมา2อันครับ ก็คือ1สิทธิส่วนบุคคลนั่นเอง ประชาชนต้องมีครับ เพราะว่าตอนนี้อิสรภาพมันเยอะแล้ว เราก็ต้องให้สิทธิส่วนบุคคลกับพวกเขานะ แล้วก็อันที่2ระบบการแพทย์เรา ในช่วงนี้การแพทย์เราสามารถทำเงินได้ครับ จากพวกคลินิกพวกอะไรอย่างเงี้ย มันจะมีพวกนี้เข้ามานะ อันแรกก็จะเป็นการจ่ายค่าสุขภาพ เอฟเฟกต์จะมากขึ้น 20% เขาก็ต้องจ่ายค่าไอ้นี่ด้วยนะ ค่าดูแลสุขภาพของตัวเอง ทำนองนี้ไง แล้วก็ Single Pay System ก็คือสถานพยาบาลต้องเสียเงินเข้าไปรักษาครับ แล้วก็ต้องมีพวก sub เข้ามาด้วย sub มารวมกัน ระบบการแพทย์ผมไม่ค่อยรู้เลยอะไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ไง อันนี้sorry เลย แล้วก็สุดท้ายครับ Hybrid System ก็คือรวม2อันนี้ น่าจะใช่ ประชาชนที่ไม่มีเงินหรือถังแตกอ่ะ จะไม่ต้องจ่ายภาษีในส่วนนี้ครับ แต่เขาอาจจะได้คืน 75% ก็คือช่วยผู้ยากไร้นั่นเองอันเนี้ย Hybrid System อ๋อ กลไกเข้าใจแล้วครับ บุคคลแล้วก็ภาพรวมนั่นเองครับ สองอันนี้แยกกันนะ เอาบุคคลดีกว่าน่าจะดีสุดอะ เพราะว่าถ้าภาพรวมเนี่ยมีปัญหาแน่นอน แล้วก็สิทธิส่วนบุคคล อันแรกเฉพาะในกระทรวงเท่านั้นน่ะ มันจะลดค่าไอตัวเสรีภาพลงครับ 25 แต่จะเพิ่ม safety ของประชาชน 5 ไง เหมือนกับเฉพาะผู้ที่ควรรู้เท่านั้น ความลับจะไม่รั่วไหลครับจากตัวแรก แล้วก็เฉพาะผู้ที่มีอำนาจครับ พวกตำรวจอะไรอย่างเงี้ย อันที่2ก็จะเป็นอันนี้ 5% นะ แล้วมันก็ลดค่าเสรีภาพลง 5 ซึ่งผมจะไม่เอาไง จะเอาเป็นอันล่างก็คือ privacy right นั่นเอง เพิ่มค่าของเสรีภาพ 5 อันนี้ดีมากนะ อยากได้มากเลย โอเค จัด confirm สวยงาม แล้วก็เข้าสู่ช่วงของ Modern Time เรียบร้อย สวยงาม ไปดูว่ามีอะไรสร้างใหม่ๆมั้ง น่าจะเยอะขึ้นน่ะ นี่ครับ พวกนี้มา บริษัทผลิตยาครับ ตัวนี้ เราต้องใช้น้ำมันเข้ามาผลิตยา คือตอนนี้ยาสำคัญมากเลย แล้วก็ความรู้ครับ ถ้าความรู้เรายิ่งสูงอ่ะ จะทำให้ช่วงนี้เราได้เปรียบจากคนอื่นเขา คือถ้าความรู้สูงก็จะดีครับ เพราะฉะนั้นต้องรีบลงโรงเรียนก่อนเลย ผมว่าน่าจะดีสุดนะ เนี่ยมีนี่ด้วยอะ Space Program เนี่ย ถ้าแข่งตัวนี้ได้นะ โอ้โห สุดยอดมากอะ เราจะแจ่มสุดๆเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นต้องรีบทำไอ้ตัวนี้ให้ได้ก่อนเลยอะ คือโรงเรียนมันมีแค่เนี้ย มันไม่มีอย่างอื่นแล้วอะ ไม่มีแบบมหาลัยกลางอะไรอย่างงี้เหรอ airport ก็มาครับ โอ้โห มีสร้างเยอะโคตร บ้านก็จะเป็นพวกนี้นะครับ modern apartment อะไรอย่างเงี้ย ใช้ไฟฟ้าหมดแล้วไง เพราะฉะนั้นช่วงเนี้ย เราต้องรีบทำไอ้ตัวไฟฟ้าให้ได้ก่อน มี2แบบ พลังงานแสงอาทิตย์ solar power กับพลังงานนิวเคลียร์ นิวเคลียร์น่าจะได้เยอะกว่าครับ ได้พลังงานที่เยอะกว่า ผมก็น่าจะทำโซล่าเนี่ยแหละเนาะ เพราะว่าถ้าทำนิวเคลียร์เดี๋ยวสิ่งแวดล้อมมีปัญหา เพราะฉะนั้นท้าย part นี้ผมจะทำไอ้นี่ให้เต็มแล้วกัน ไอ้พวกนี้ครับ ยังไม่ได้ทำเลย ต้องมีไง ออฟฟิศก็มีว่ะ จัดจ้างงานให้กับเกาะของเรา อันนี้น่าสน เอานี้ก่อนเลยก็ได้ part นี้ โอ้โห โคตรใหญ่ตะการตา ไปสร้างอีกที่หนึ่งของเกาะดีกว่าไหมเนี่ย เกาะก็ต้องเยอะนาย เริ่มสร้างแถบนี้เนาะ ให้เป็นแบบ high class ไปเลยไง แถบข้างบน ออฟฟิศอยู่ไกลบ้านไกลเรือนนะเนี่ย เดี๋ยวนะทำถนนก่อน เริ่มทำอีกเกาะหนึ่งครับ ขยายเกาะมา ฝั่งนี้ นี่ไงทำไว้แล้วเห็นปะโคตรแจ่ม สวยงาม อ้อมมา ชึบประมาณนี้ เพื่อจะลงมาเส้นตรงครับ แล้วก็อ้อมขึ้น ช่วงนี้ต้องแข่งขันกันแล้ว แข่งขันเกี่ยวกับความรู้ครับ สติปัญญาที่เรามีในเมือง โอเค แล้วก็ได้ออฟฟิศตรงนี้ เอ้า อันนี้อะไรมาอีกอะอ๋อ จัดจ้างพวกครูครับ คนที่มีการศึกษาเข้ามาในเกาะเรา โอเค เดี๋ยวใช้นั่น Sweet Bank เอาเลยไง ทำออฟฟิศก่อน ชึบ ทางเข้าเมืองเราเป็นออฟฟิศเลยทีเดียว แล้วก็ไปโบรกเกอร์
Now, I don't.
นี่ไงอันนี้ครับ2ใช้ 1,500 นะ บุคลากร2คน ความรู้จะได้เยอะๆ ชึบ โอเค แล้วก็รอเขาเข้ามาครับ เข้ามาในเมืองเรา การศึกษาเราจะได้พุ่งสูงขึ้นไปอีกไง เสียดายที่มันมีการศึกษาแค่นี้เนาะ เนี่ยมันจะเริ่มใช้ไฟแล้วเห็นปะ ต้องเพิ่มไฟแล้วครับ
Energy efficiency is an Arstotzkan concern, so every Thursday is now
จะเพิ่มเอฟเฟ กต์ 25% โอเค แล้วก็ college
Bathe in the Dark Day.
อันเนี้ยโอกาส 50% ครับ ที่จะมีการแลกเปลี่ยนบุคลากรของเรานะ 300 เลยนะ คนที่แบบมีความรู้อะไรอย่างเงี้ย เราก็จะสามารถแลกเปลี่ยนไปเกาะอื่นได้ครับ มันจะได้เงินเพิ่มเติมไง โอเค แล้วก็เพิ่มเอฟเฟกต์ 25 ครับ ใช้พลังไฟฟ้า 15 เมกะวัตต์ โอเค เอาให้หมด เอาให้หมด ช่วงนี้ไฟเริ่มเข้าเกาะแล้ว ข้างบนน่าจะถึงอยู่ครับ ไฟน่าจะได้ไง ผมมีสถานีอยู่ตรงนี้ เมืองก็จะน่าประมาณนี้แหละสำหรับเกาะเนี้ย ระบบไฟฟ้า เดี๋ยว part นี้ผมรอบุคลากรเข้ามาในเมืองก่อน ผม trade จากไอตัวนั้นไปนะ Sweet Bank อะรอก่อน แล้วก็เอานี้ให้เสร็จครับ ก็จะจบ part นี้ มันไวมากแล้วไงช่วงเนี้ย เราต้องสติปัญญาปราดเปรื่องกันแล้วแหละ แข่งกันที่สติปัญญานะ ให้ดู trade การเงินผมปูมาดีแล้วเห็นไหม หลักแสนขึ้นตลอดครับ แล้วก็การ trade ก็จะมีเหมือนกับโลกอื่นเข้ามาแล้ว นี่ไง เริ่มมีกลุ่มอื่นๆเข้ามา เดี๋ยวรอให้ trade มันนิ่งก่อนไงตอนเนี้ย trade มันยังไม่นิ่งเลย ได้อยู่2อย่างนะฮะ แต่ trade นิ่งน่าจะดีกว่านี้ครับ แต่เงินก็ไม่ใช่ปัญหาแล้วผมปูทางมาดี ไฟไหม้อีกแล้ววะนายไม่ตลอดเวลาใช่เรื่องไหมเนี่ย
Say,
EU
good news, President.
เป็น EU แล้วครับตอนนี้
We've passed a new directive.
เชิญ EU เข้ามาร่วมกับเราอ่ะฮะ จัดให้ เดี๋ยวผมไปดูพวกก่อนนะ เหล่ากงต่างๆ ถ้าช่วงสงครามเย็นที่ผ่านมา มันจะมีแค่2หมวดหมู่ครับ 2ฝั่ง ตะวันตกกับตะวันออก แต่ตอนนี้มันแบ่งเป็นประเทศแล้วครับ นี่ไง EU China รัสเซีย USA แจ่มเลยคราวนี้ trade มันน่ะ พูดเลย เราจะส่งออกได้เยอะขึ้นเห็นปะได้หลายประเทศมากขึ้นครับ ผมน่าจะไปทาง USA หรือไม่ก็ EU นะ แต่ EU เขาจะแทรกแซงเราเยอะเปล่าวะเนี่ย ดูก่อนแล้วกัน ไปเรื่อยๆครับ ไม่รีบอยู่แล้ว อ่ะฮะ ประมาณนี้แล้วกันครับ 4 อย่าง เงินมันเยอะแล้วตอนนี้ ราคาของของที่เราทำอ่ะ มูลค่ามันสูงขึ้นแล้วครับสำหรับการเปลี่ยนยุคช่วงนี้ไง โอเคไฟ
The environment is a hot topic, Presidente, but your immediate efforts should focus upon the need for revolution and the freedom of the worker.
มาอีกแล้วเหรอ พวกนาย ฮะ คอมมิวนิสต์ กับไอ้นี่นะ สภาแวดล้อมเรา คอมมิวนิสต์บอกว่าให้เรา force เกี่ยวกับ revolution เหมือนเดิมครับ กับ freedom ยังคงเหมือนเดิมอยู่คอมมิวนิสต์ เขาจะเป็นเส้นตรงมากเลยเนาะคอมมิวนิสต์อ่ะ มันจะเป็นเส้นขีดเลยอ่ะ แล้วก็ให้เรา set personal right ใหม่ ที่ผมตั้งไปนั่นแหละ ไอสิทธิส่วนบุคคลน่ะ แล้วก็ของซันนี่สภาแวดล้อมเรา เขาจะมองสิทธิแล้วก็ภาพรวมมากกว่าครับ สภาแวดล้อม เขาจะไม่ค่อยยุ่งเกี่ยวกับพวกการเมืองอะไรอย่างนี้เนาะ โคตรแจ่ม ซันนี่บอกว่าให้เราเซตรัฐธรรมนูญใหม่ครับ เกี่ยวกับการแต่งงาน ว่าการแต่งงานอ่ะควรเสรีภาพมากกว่านี้ ก็คือเพศตรงข้ามหรือเพศเดียวกันสามารถแต่งงานได้ อันนี้ดีมาก จัดไป เรา revolution เข้าสู่ยุคที่มีสติปัญญาครับ เพราะฉะนั้นการแต่งงานต้องห้ามกดขี่กัน นี่ก็จะเป็นอันนี้ครับ ซึ่งยังไม่มีนะ เราต้อง research ก่อนครับ ถึงจะมีอันนี้ เดี๋ยว part หน้าผมจะเริ่มเป็นตัวนี้แล้วกันครับ เสรีภาพของการแต่งงานหรือการครองชีวิตคู่นะ เราต้อง research ก่อน โอเค research ไว้เลยก็ได้ ในช่วงนี้ผมว่ายาสำคัญเนาะ ยาสามารถส่งออกได้ไง สามารถทำเงินให้กับเกาะเราได้แบบ 100% แล้ว อ่ะฮะ ชึบ กลับมาเป็น1เหมือนเดิม วันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับการเข้าสู่ช่วง Modern Time ผ่านไปได้ด้วยดี การเงินไม่มีปัญหาครับ สภาพคล่อง เราสามารถเทรดได้เรื่อยๆครับ ประมาณ100,000ถึง200,000ที่เกาะผมทำได้นะ โดยที่ไม่มีติดลบและ เราก็สามารถแก้เรื่องเงินได้แล้วครับ part หน้าหรือ part ที่ 9 เราจะไปลุยเกาะนี้กัน ให้เป็นเกาะที่ภาษีอ่ะ ตรงเนี้ยเยอะกว่าข้างล่างนู้นนะ เราก็จะสร้างพวก ของปลูกสร้างที่ high class ขึ้นไปแล้วไง ก็จะเป็นข้างล่างนี้ครับ วันนี้ก็สวยงามครับ ลาไปกับเทพีเสรีภาพแล้วกัน โอ้โห อย่างสวย แล้วค่อยมาเจอกันต่อกับ tropico 6 และ MJ เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ไปแล้วครับผม เข้าสู่ช่วง Modern Time เรียบร้อย สวยงามที่สุดอะ เรืออย่างเยอะ ดูดิ โคตรเท่ อย่างแจ่ม พวกนาย